เอาเบิ่งดู
สองสามกะต่าแล้วคนผู้เดียว ออกไปจุ่ม มันข้างเอาไม้ โอ้ เป็นงามอยู่แล้ววันนี้นะ
อะไรนะ
ได้จักดอกแล้วแม่
ได้สองสามดอก
นี่นะ สีเดียวกับใบไม้เลยเนาะ
เออ <laughs> เบิ่งบ่คักเลยนะ
เออ เบิ่งบ่คักว่าใบไม้เหรอ ก็ต้องได้เขี่ยมันปีนเผาเด้อค่ะ เออ เขาจะมาปีนเผาปีนท้องขึ้นจึงเห็น สะออนเห็ด เห็ดถ่านหลายคักครับ มีแต่ดอกบานๆ ใหญ่ๆ ส่ำฝ่ามือฝ่ามือ รุ่นสองดอกสามดอกเต็มตะกร้าเลย <laughs> เออ พาเก็บด้วยครับเด้อ มื้อนี้พาแม่กับอ้ายมาเก็บครับ เพิ่นมาเล่นนำเทื่อแรก เห็นอยู่บ่ เด้ เห็นแล้วหมานนี่
แม่นบ่เนี่ย
เออ นี่แหละเห็ดถ่าน
โอ้
ตัวเลยแม่ โอ้ แม่คือหมานเลย ดอกบักใหญ่นะ
ไปหาเอา
ดอกบักใหญ่นี่ก็สองดอก
ออนซอนนะ ออนซอนมันเฮ็ดบ่เห็นงามจัง
ใช่ไหม ดอกไงวะ นี่เด้ นี่แม่นี่ สองสามดอกเลย โอ้ ตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง เอาไปใส่ทางพี่หลายขนาดเลย
มันเอาเป็นหมู่เด้อ
เออ
หมู่ละสองสามดอก
เอาไป เอาใส่ เป็นหมู่เป็นจุ่มอยู่นะมื้อนี้ เออ หลายตัวนี่เถอะ
มันเขาบ่อนเขาบอกว่า
โอ้ กวาดเป็นดอนพุ้นเออ เห็นอยู่พุ้นอ่ะ มันดอนไปนะ เป็น 10 บ่
เดี๋ยวเด้อ โอเค โอเค
เราเลือกเด้อ เวลาเราเก็บ เก็บใส่ เก็บใส่เด้อ
เออ เก็บเอารถจะมาเลือกนำหลัง
เขาเลือก เขาเลือก
เออ ให้มันได้หลายๆ ไว้ มาทีแรกให้มันได้หลายๆ เห็ดหยัง คนถาม เห็ดถ่านครับ แล่ๆ ดำๆ คือถ่านดีเด้ นี่ก็บักใหญ่นี่แม่ เด้อ เก็บซะเลยผม
บ้านเฮานะเขาบ่ได้เลือกเอาเห็ด แต่เห็ดต้นดอกแม่เขาก็ยังเอา
แต่มันก็งามเด้ เห็ดอันนี้ก็เนาะ มันแข็งเนาะ
ว่ามันก็เห็ด
เอาไปนึ่ง เห็ดอันนี้เขาบ่ได้มาแกง ต้องไปนึ่งเด้อ ไปนึ่งจ้ำแจ่วทุกจานเลย
เห็ดข่าก็แซ่บ
นี่ทั้งสองดอก
ก็มันออกเป็นหมู่เนาะ มันละสองดอกสามดอก
ก็มีแล้วแม่ เด้ หมานเติบ เออ
โอ้ สิเข้า
เออ ได้เห็ดหลายแล้วนอนที่เด้อ มื้ออื่นก็เก็บอีก
เจ้าของเลยเนาะ
ใช่ไหม อ้าว ใหญ่ขนาดไหนครับ ลึก เออ บาน บานใหญ่ ดอกเดียวเท่านั้นเต็มกระต่าเลยนะ
ดอกเดียวก็ได้เต็มปากกระต่า
เออ
โอ้ ดอกนี้มันใหญ่กว่า
เออ ใช่เลย พุ่นน่ะ หามาเก็บดิ มา โอ้ หลายดอกเด้อ วันนี้ค่อยๆ เคลียร์เลยแม่นี่นะ หลายดอกขนาดนี้
ดอกเดียวเต็มกระต่า
นี่น่ะ เป็นจุ้ม ใหญ่คัก ออกเป็นจุ้ม มันน่ะทางเงาไม้อยู่ โอ้ ยังงามอยู่เนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาเก็บอีกอยู่ โอ้ เต็มกระต่าเลยเด้อ ทางนี้ นันทนาเอ้ย เอาตะกร้ามาเปลี่ยนให้แม่ย่าเลย เต็มกระต่าเลย เออ
ดอกเดียวมาเต็มปากกระต่านี่เลย
สองดอกพอดีเต็ม
สองดอกเต็มปากกระต่า
เอามือโลด
เอา
เอาเมือให้เพิ่นสะออน ทางนี้แม่พี่ เด้อ อันนี้ก็อีกสองสามดอก พี่น้อง คำพูดบ่ตีเท่าสิเบิ่งเอาครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด
ก็บอกบางคุณรู้
เออ ตัวนั้นมันเหี้ยนแฮงก็บ่เอามันก็ได้ โอเค ต้องโทรให้กีตาร์เอาอันนั้นมาใส่ไหม เอาเข่งมาใส่แล้วก็เปลี่ยนตะกร้า มันล้นตะกร้าครับ เฮ็ดแนวใด บ่เอาบัดเสียดาย เห็ดถ่านครับ หลายพลึก เต็มตะกร้า จะใช้แผนสองบัดนี้ครับ เท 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 เท
ให้ถ่านเลือด
เออ เทโฮมใส่ตะกร้าเลย จังแม่นหมาน มื้อนี้แม่กับอ้ายมานำ
เทอีก
ครับ เออ สิได้แม่ไป แม่เอ้ย แม่ พี่มาเทใส่ตะกร้าดิ คือเนาะ เทใส่เข่งเลยเนาะ เอามาเท มาเท เออ มาเท เออ โพดก็มาเทใส่ รับหมด รับเห็ดทุกชนิด ยายจุ้ยมาเก็บเทื่อแรกเต็มตะกร้า เดี๋ยวเข่งมาใส่พี่น้องเอ้ย
โทรหาพี่
นี่ โอ้ สวดเลยเนาะแม่เนาะ หลายพลึก
มันบาน ดอกบาน
เออ
ดอกมันบาน
นี่เห็ดเผิ้งชาดแม่เอ้ย งามแท้เด้อ
เห็ดหยังนี่นะ
เอิ้นเห็ดเผิ้งชาด
โอ้ เห็ดเผิ้ง โอ้ งาม
เออ
เห็ดเผิ้งชาด
เผิ้งชาด
ชาด
มันอยู่ในต้นชาดนะ เห็ดเผิ้งชาด
นี่ที่แม่ได้สองดอกเห็ดนะสา
ใช่ อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งกินบ่
เออ กินได้จ้ะ เห็ดเผิ้งข้าว โอ้ ทางนี้ก็โพด โพด โพด
มาเลย
คนซื้อโพด เห็ดก็ยังได้โพดได้โพย ชมเด้อโพด ชมเด้อ ตะกร้า ตะกร้า
อ่ะ
บ่ได้ชมคนเด้อ ว่าชมคนจะเปิดหน้าแล้วเด้อ
มีแต่เห็ดเฒ่า สับละเห็ดเฒ่า
เอารุ่นนี้ก็ได้ ลึกเนาะ เอา
เอาอยู่บ่บัดนี้
เอา
เอาเนาะ บูดเลย
ดอกนี่ กินไว้เอาก็กินขามาแล้วเนาะ
เห็ดเฒ่าเฒ่า
ไทบ้านสิญาติกันพุ้น ของอยู่บ้านบ่มีเห็ดเด้อครับ คำว่าจะเก็บเห็ดก็ได้ไปเก็บอยู่ตลาดพุ้น เออ คันมันสิคือเนาะแม่เนาะ อันนี้มันบ่เฒ่า อันนี้มันยังจูมอยู่ด้วยกัน ตะกร้ารอบสองเด้อเนี่ยหั่น สี่ห้าตะกร้าจะเมือ
ตะกร้าโอ้ยใหญ่ก็สิ
เออ ตะกร้าก็รุ่นใหญ่เลย เออ หลายบ่ เป็น 10 ผู้บ่
เออ เบิ่งจุกเจ็ดจุกนี่
เอ้ย
มีแต่กระจูม
ตัวเดียวจะจัก โอ้โห งามหน่อยเนาะ
เออ เห็ดจูมได้หมดนี่
งามงามงาม จูมคักเลย การเบิ่ง ยังอ้อๆ อยู่เลย อ้อๆ กับคนเก็บ ลูกมันน่ะนะ
ทำเนี่ยแซ่บ น้อยๆ ว่าแต่ตอนนี้เอาทีหลัง
ครับ มีแคมทางนี่เนาะ คนมาจะหลิ่วลงทางกลางเลยเด้
โอ้ย ดอกนี่เห็ดอันนี้ฮะ เห็ดอันธาตุเนาะ แถวนี้หมด แถวเห็ดธาตุนี่ ยังบ่หมดอยู่บ่เลย
โอ้ ปากกังคันยูอีหลี ไม่ยังคันยูคันผม <laughs> ทุกคนบ่จักคันยูเป็นหยัง คันผม ตะกร้าที่สองของยายจุ้ย เน้นดอกบานเด้อจุ้ย
เดี๋ยวสิได้
เออ เก็บโลด บานมันบ่มี
ได้
สามดอก บ่หิวน้ำบ่แม่
บ่
บ่หิวติ หิวน้ำบ่บอกเอามาให้กิน เก็บนำเพิ่นจักดอกซะก่อน สะออนเพิ่น ย่างก็ได้ระมัดระวังครับ แล้วเป็นโทษเหยียบเห็ดเพิ่นนี่ เกินออกหลาย
เห็นแล้ว
สวยแจ่ม เห็นแล้วบ่ พุ่นน่ะ มีฮอดเห็ดขวดบาดนี้ <laughs> สีเขียวได้เห็ดขวดเด้อ นี่เด้อครับ บ่ระวังเหยียบอีกเด้อเนาะ
เออ
มันสีเดียวกันกับใบไม้ก็ดอก
เห็ดมันหลายเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเข่งเลยเด้ โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะหัวหน้าเอ้ย ได้เต็มตะกร้าแล้วบ่ โอ้ แม่เราเทสองรอบเลยเด้ โอ้ หมานเติบอยู่ แย่งเมียผู้ที่สองที่สามคุ้มอยู่ตอนนี้
ได้ ได้ ได้
เขาเอิ้นเห็ดหยังบัดนี้ เห็ดขี้เถ้า เห็ดขี้เถ้าอีกแบบนึงนะ เขาจะได้เซียนพามาครับ ผู้หนึ่งเพิ่นหาตั้งแต่เกิดโลด ลงเดียวฮู้จักเลย ผู้หนึ่งเพิ่นเกิดมาหาก็ได้มาหา <laughs> หาตั้งแต่เกิดกับคนที่เกิดและได้มาหาเทื่อแรก
โอ้ย อึดเห็ดนี่บ่อยู่ฮัก
บ่ต้องเลาะไปไกลอยู่นะมื้อนี้ล่ะ
เต็มแล้ว กำลังเพิ่มกว่า เอาเกี่ยวมันดอกน้อยหลาย
เกี่ยวมันก็คือ
มองมันครับมอง
เอาขาน้อยอยู่กว่าที่
แสดงว่าดอนมันเนอะโพดเนาะ
เออ ดอนมันนั่นนี่ค่ะ ข้างในค่ะเขาเจ้าเขี่ยแล้ว ดอนนี้คนไม่เขี่ยมันเลยหลาย
ขึ้นมา ขึ้นมาข้างใน ใส่ไปข้างในเนาะ
อ่ะ ออกมาแล้วครับ เมื่อยแล้ว คนบ่เคยหาเมื่อยได้
พอ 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 กินก็เดินกัน
เอาเท เท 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 เทมันดู
เอาเบิ่งดู
สองสามกะต่าแล้วคนผู้เดียว
ก็บ่ได้ตัดกะติมัน
เออ มาซ่อมเอาอยู่เฮือน
บ่ตัดนะ เฮาบ่ตัดเลยอะ เฮาบ่รู้จัก
จังมาซ่อมเอาอยู่เฮือน
ค่อยๆ ของเฮามันสิแตก
<laughs> มีแต่ดอกงามๆ ติ
ตัดด้วยค่ะ
ถ้าเขาเดียวมันเต็มกะต่า
เต็มครับนี่ เอาเข่งมาใส่พี่น้องเอ้ย เอาโจมขึ้นรถซะก่อนไปเลย
โจมขึ้นรถเด้อ
อ้าว หนึ่งเข่งครับ หนึ่งเข่ง เป็นเวลา 1 ชั่วโมง กลับบ้าน กลับบ้านไป เอาไปฝากพี่น้องทางนาแกเด้อ อันนี้ นี่ครับ ฝีมือแม่กับอ้าย มาเก็บนำเทื่อแรกครับ ไปเมือแม่เอ้ย ยังติดใจอยู่ เอ้ย มันกำลังหลัง ยังโทรบอก ยังติดใจอยู่ ก็ ไป ขึ้นแม่ เมือไปดิ
บ่ขึ้นเด้อ เขาจะย้าน
ที่ไปจะรีบขึ้น ขับได้รถยนต์พู้น
บ่ได้ไว้ใจเด้อ คนบ่เคยขี่สามล้อ
เฮ้ย เป็นอยู่บ่หัวหน้า
บ่ได้เปิดกุญแจเนาะ
ยาวๆ ยาวๆ
ฮะ
เบิ้ลยาวๆ ไปเมือแม่เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เมือเด้อ
ยังบ่ยอมอยู่ ยังสู้
บ่เมือบ่ดิ
ยังสู้ ยังบ่ยอม
ไป บาดเดียว
เออ
แม่ลูก เชิญ เชิญ ติดใจเลย
เอา เฮาก็ลองขับมันอยู่ เฮาขับมันอยู่
ให้แม่ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวครับ ไปขึ้นรถ
เอา ขึ้นรถ ขึ้นรถ เอาไป เปลี่ยนโชเฟอร์มาเลย เปลี่ยนโชเฟอร์เลย
เหยียบเบรกมันเลย
เบรกอยู่ทางขวามือ
เออ
แล้วเบรกมือ เบรกตีน
เบรกตีน
เบรกมือใช้ได้บ่
ได้อยู่มาหักนั้น เอาไปเลยลูกพี่ ก็เป็นสามล้อได้ไกลแล้ว
อะไรเนี่ย เข้าป่า
โอ้ แต่ขับก็เข้าป่า โชเฟอร์พาเข้าป่าครับ ไปเมือ เมือ เมือ เมือเลย